วัยผู้ใหญ่ เสนอ อาจารย์อนุชิต คลังมั่น อาจารย์พงษ์พันธ์ พรทิพย์
เรื่องไขมันในเลือดสูง
ห้าจุดหนึ่ง พัฒนาการและภาวะสุขภาพของช่วงวัยตามทฤษฎีที่รับผิดชอบเป็นอย่างไร วัยผู้ใหญ่ คือ วัยที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปี หรือ หกสิบห้า ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยที่ยาวนาน นักจิตวิทยาจึงแบ่งช่วงระยะพัฒนาการวัยผู้ใหญ่ออกเป็นสองช่วง ได้แก่ หนึ่ง วัยผู้ใหญ่ตอนต้น ตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี สอง วัยกลางคน คือช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี หรือ หกสิบห้า ปี ในวัยนี้ความเจริญเติบโตทางด้านร่างกายสมบูรณ์ และพัฒนาเต็มที่ ประสิทธิภาพและความสามารถของอวัยวะต่างๆ ของร่างกายสูงสุด จนมีอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวทางด้านกล้ามเนื้อทำงานช้าลง และกำลังเริ่มลดน้อยลง เหนื่อยง่าย ประสาทสัมผัสต่างๆรับรู้ช้า สายตาเริ่มสั้นหรือยาว รูปร่างเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มหงอก ซึ่งเป็นในช่วงท้ายๆของวัย หรือที่เรียกว่าวัยทอง วัยผู้ใหญ่จะมีการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น มีความมั่นคงทางจิตใจดีกว่าวัยรุ่น คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น มีการใช้เหตุผลทั้งกับตนเองและผู้อื่น และเริ่มรู้จักคิดไตร่ตรองมากขึ้น ให้ความสำคัญกับกลุ่มเพื่อนร่วมวัยลดลง เป็นวัยที่เริ่มใช้ชีวิตครอบครัวกับคู่ของตนเอง เริ่มมีบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ จึงต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ในช่วงท้ายของวัยนี้ อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จนทำให้เกิดความแปรปรวนทางอารมณ์ได้ โรคที่พบมากในวัยผู้ใหญ่ ข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่า ประชากรวัยทำงานของไทยมีความเสี่ยงทางสุขภาพ ห้า อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง โรคอ้วน สอง โรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง เบาหวาน สาม โรคมะเร็งระบบสืบพันธุ์ พบมากโดยเฉพาะในผู้หญิง เช่น มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม สี่ โรคจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ นำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งกล่องเสียง หลอดเลือดสมองตีบ และเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ห้า ปัญหาสุขภาพจิต เช่น โรคซึมเศร้า โรคเครียด ผู้ถูกสัมภาษณ์รายที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว นางจริยาเล็งโน อายุ ห้าสิบ ปี ศาสนาอิสลาม ไม่มีโรคประจำตัว ที่อยู่หมู่สาม ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี อาชีพค้าขาย ผู้ถูกสัมภาษณ์รายที่สอง ข้อมูลส่วนตัว นายมะซอปีเยะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ศาสนาอิสลาม โรคประจำตัว ไขมันในเลือดสูง มีประวัติเคยได้รับการผ่าตัดตา อุบัติเหตุ ที่อยู่หมู่สาม ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี อาชีพเลี้ยงวัว ทำสวน
ห้าจุดสอง ช่วงวัยกรณีศึกษาที่นักศึกษาได้พบในชุมชน เมื่อเปรียบเทียบกับข้อ ห้าจุดหนึ่ง มีลักษณะทางธรรมชาติของความเป็นมนุษย์อย่างไร จากที่ได้ศึกษาและสอบถามจากตัวแทนวัยผู้ใหญ่เกี่ยวกับพัฒนาการของวัยผู้ใหญ่ในชุมชน บ้านยาบีเหนือ ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีดังนี้ ทางด้านร่างกาย ในวัยนี้ร่างกายจะมีความสมบูรณ์เต็มที่จนกระทั่งเข้าสู่วัยกลางคน ความสามารถต่างๆ เหล่านี้จะลดลงเพราะเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ทางด้านอารมณ์ วัยผู้ใหญ่จะมีการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น มีความมั่นคงทางจิตใจดีกว่าวัยรุ่น คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น รู้สึกยอมรับผู้อื่นได้ดีขึ้น ทางด้านสังคม วัยนี้จะให้ความสำคัญกับกลุ่มเพื่อนร่วมวัยลดลง แต่สมรรถภาพในเพื่อนที่ใกล้ชิดหรือเพื่อนรักยังคงอยู่ เนื่องจากเป็นวัยที่เริ่มใช้ชีวิตครอบครัวกับคู่ของตนเอง และเกิดการปรับตัวกับบทบาทใหม่ ทางสติปัญญา วัยผู้ใหญ่มีพัฒนาการความสามารถทางสติปัญญาสมบูรณ์ที่สุดคือ คุณภาพของความคิดจะเป็นระบบผู้ใหญ่จะมีความคิดเปิดกว้าง ยืดหยุ่นมากขึ้น และรู้จักจดจำประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ ทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ห้าจุดสาม ช่วงวัยกรณีศึกษามีสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง ด้านชีวภาพ ด้านกายภาพ และด้านสังคมที่อยู่รอบตัวเขา ด้านชีวภาพ สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตอยู่รอบๆตัวได้แก่ บุคคลในครอบครัว เพื่อนบ้านเรือนเคียง รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ภายในชุมชน ด้านกายภาพ สภาพแวดล้อมของหมู่บ้านไม่มีความแออัด มีต้นไม้ล้อมรอบ มีสภาพอากาศที่ดีและถ่ายเท ด้านสังคม วัยผู้ใหญ่ของชุมชนนี้ส่วนมากนับถือศาสนาอิสลาม นับถืออัลลอฮ์ นบีมูฮัมมัด จะเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา มีประเพณีปีใหม่ของอิสลาม วันอาซูรอ วันถือศีลอด วันลายอ ห้าจุดสี่ ช่วงวัยกรณีศึกษามีความปรับตัวหรือมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเขาอย่างไร จากที่ได้สัมภาษณ์ช่วงวัยผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก โดยสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่รอบๆตัว เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ภายในชุมชน มีการอาศัยแบบพี่น้อง มีอะไรจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสามัคคีกันในชุมชน และอาหารที่รับประทานนั้นจะเน้นวัตถุดิบที่หาได้จากชุมชนเป็นส่วนใหญ่ ห้าจุดห้า ช่วงวัยกรณีศึกษามีความเกี่ยวข้องหรือมีความสัมพันธ์อย่างไรกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน วิถีชีวิตของชุมชน บ้านยาบีเหนือ ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี มีลักษณะความเป็นอยู่ที่ดี ผู้คนมีความสามัคคี ดูแลซึ่งกันและกัน วัฒนธรรมของชุมชน นับถือศาสนาอิสลาม นับถือนบีมุฮัมมัด มีประเพณีปีใหม่ของอิสลาม วันอาซูรอ วันถือศีลอด วันรายอ
ห้าจุดหก ช่วงวัยกรณีศึกษามีบทบาทอย่างไรในชุมชน บทบาทที่เห็นเป็นส่วนใหญ่คือ การมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น ส่วนใหญ่จะมีงานทำที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นครู อาจารย์ หมอ พยาบาล คนทำสวน ซึ่งบางคนอาจจะทำสองอย่างควบคู่กันไป ถึงแต่ละคนจะทำอาชีพอะไร สุดท้ายแล้วผู้ใหญ่ทุกๆคนจะเป็นคนที่คอยอบรมสั่งสอนลูกหลาน เพื่อที่จะทำให้สังคมในชุมชนน่าอยู่มากขึ้น ห้าจุดเจ็ด ช่วงวัยกรณีศึกษา มีภาวะสุขภาพ โรคประจำตัว และมีการดูแลหรือจัดการกับสุขภาพของตนเอง หรือมีผู้ดูแลสุขภาพอย่างไร ผู้ถูกสัมภาษณ์รายที่หนึ่ง นางจริยาเลียงนู ไม่มีโรคประจำตัว มีการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี และทานอาหารที่มีประโยชน์อยู่เป็นประจำ ผู้ถูกสัมภาษณ์รายที่สอง นายมะซอปีเยะ มีโรคประจำตัวคือโรคไขมันในเลือดสูง พฤติกรรมมีการสูบบุหรี่เป็นประจำ หลังจากที่นายมะซอปีเยะทราบว่าตัวเองมีสภาวะไขมันในเลือดสูง ก็หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้น และหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค ในตอนนี้นายมะซอปีเยะให้สัมภาษณ์ว่ากำลังพยายามลดการสูบบุหรี่ให้น้อยลงอยู่ เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองไว้ โรคไขมันในเลือดสูง ดิสลิพิดีเมีย คือคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบตัน ซึ่งอาจเป็นอันตรายทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้ ไขมันในเลือดสูงหมายถึงระดับไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ ซึ่งระดับคอเลสเตอรอลปกติไม่ควรเกิน สองร้อย มิลลิกรัม ต่อเลือด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และระดับไตรกลีเซอไรด์ปกติไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ต่อเลือด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อาการของโรคไขมันในเลือดสูง โรคไขมันในเลือดสูงจะไม่มีอาการ การที่จะทราบว่าไขมันในเลือดสูง รู้ได้จากการนำเลือดไปตรวจ แพทย์สามารถประเมินว่าไขมันในเลือดมีปริมาณที่ผิดปกติได้ โดยก่อนเจาะเลือด ถ้าหากจะตรวจหาค่าไตรกลีเซอไรด์ด้วย ต้องงดอาหารก่อนเจาะเลือด สิบสอง ชั่วโมง แต่ดื่มน้ำเปล่าได้ แพทย์จะตรวจระดับของคอเลสเตอรอล total cholesterol หรือ ที ซี ในเลือดร่วมกับตรวจหาระดับของไขมันอื่นๆร่วมด้วยได้แก่ เอช ดี แอล ซี แอล ดี แอล ซี ที จี เพื่อประเมินการรักษาที่เหมาะสม สาเหตุของไขมันในเลือดสูง กรรมพันธุ์ ร่างกายไม่สามารถกำจัดไขมันได้อย่างเพียงพอ พฤติกรรมในการดำรงชีพ ไม่ได้ควบคุมอาหาร ไม่ได้ออกกำลังกาย อ้วนหรือน้ำหนักเกิน รับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวมาก ประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ สูบบุหรี่ ดื่มสุรา การรักษาโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไขมันในเลือดสูงทุกชนิดจะต้องรักษาด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งประกอบไปด้วยการออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก การงดบุหรี่ การงดดื่มสุรา และการควบคุมอาหาร
ห้าจุดแปด ช่วงวัยกรณีศึกษา มีการใช้ชีวิตและปรับตัวในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า อย่างไร พยายามปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้มีความเหมาะสมและปลอดภัย ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ทั้งทางโทรทัศน์และโซเชียล หาความรู้และวิธีการป้องกันอย่างถูกวิธี เมื่อมีการเปิดให้ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดทันที เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ห้าจุดเก้า ช่วงวัยกรณีศึกษา มีการดูแลหรือจัดการกับสุขภาพของตนเองเพื่อให้ปลอดภัยจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า อย่างไร ใส่แมสทุกครั้งที่ต้องออกไปข้างนอกหรือพบเจอผู้คน พกเจลล้างมือติดตัว หลีกเลี่ยงไปในที่ที่คนพลุ่งพล่าน ทานอาหารที่ปรุงสุก และล้างมือก่อนรับประทานอาหาร ห้าจุดสิบ นักศึกษาได้เรียนรู้ประทับใจและมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างจากการศึกษาตามกลุ่มช่วงวัยกรณีศึกษาในชุมชน หนึ่ง ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของวัยผู้ใหญ่ สอง ได้เรียนรู้การป้องกันสถานการณ์โควิดของคนในวัยผู้ใหญ่ และ สาม ได้เรียนรู้พัฒนาการและปัญหาด้านสุขภาพของวัยผู้ใหญ่ หก นำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาภาวะสุขภาพของกลุ่มคนตามช่วงวัยที่เลือกและจากการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาวิเคราะห์และจัดทำการวางแผนหรือการออกแบบการจัดการสุขภาพของบุคคลตามช่วงวัยที่เลือก วิเคราะห์ปัญหาสุขภาพในวัยผู้ใหญ่ที่ได้ศึกษา พบว่าในวัยผู้ใหญ่มีปัญหาสุขภาพมากมาย ยกตัวอย่างเช่น โรคไขมันในเลือดสูง ที่กลุ่มเรานำมาศึกษาจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์มา ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่พบมากในวัยผู้ใหญ่ เนื่องจากสาเหตุของการปล่อยปละละเลยในการดูแลสุขภาพของตัวเอง เช่น การสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวมาก ไม่ออกกำลังกาย เป็นต้น ถึงแม้ว่าโรคไขมันในเลือดสูงจะไม่มีการแสดงอาการทางการป่วย แต่ก็เสี่ยงเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คำแนะนำบุคคลที่ควรตรวจหาระดับไขมันในเลือดได้แก่ บุคคลที่มีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคตับ โรคไต และโรคอ้วน หากไม่มีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวข้างต้น แต่อายุเกิน สี่สิบ ปี ก็ควรจะตรวจระดับไขมันในเลือด หากพบว่าค่าปกติ ควรตรวจซ้ำๆทุก ห้า ปี สำหรับผู้ที่ไขมันในเลือดผิดปกติ แพทย์จะนัดตรวจติดตามเป็นระยะ การวางแผนหรือออกแบบการจัดการสุขภาพ การรณรงค์ให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อเช็คความผิดปกติของร่างกาย ถ้าหากพบโดยเร็วก็จะสามารถแก้ไขได้ง่าย และส่งเสริมให้ออกกำลังกายให้เป็นประจำและทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're Angel here to show the real, pure and true love. Don't stay dismayed. That was a moment dance.